ตอนนี้นะครับผมก็มาอยู่ที่โรงรถจักรธนบุรีนะครับ มาดูการทดสอบจุดเตารถจักรไอน้ำนะครับผม เพื่อที่จะไปทำการวิ่งวันพรุ่งนี้นะครับผม วันที่ 3 มิถุนายน 2567 นะครับ ตามปกติวิ่งจากกรุงเทพหัวลำโพงนะครับผมไปทางที่นครปฐม แต่พอดีว่าสถานีนครปฐมนะผมมีการก่อสร้างทางคู่อยู่ก็เลยทำให้เกิดความวุ่นวายนะครับ มันก็จะมีแบบขบวนรถเข้าออกเยอะอยู่นะครับ ก็เลยต้องเปลี่ยนเส้นทางไปเป็นปลายทางที่ชุมทางฉะเชิงเทรานะครับผม อันนี้ก็เหมือนจะเห็นควันขึ้นออกมานะครับ
ถอดผมอ่ะไม่งั้นก็ไปก่อนเลย ไปสัก7 โมงครึ่งถ้าจะเก็บก่อน
เป็นหมายเลข 850 นะผมรถจักรไอน้ำแปซิฟิก คันนู้นก็จะเป็น 824 ผมด้านในก็จะมีรถจักรไอน้ำโมกุลนะครับ 715 กับ 713 นะครับผม แล้วขั้นท้ายหลังสุดก็จะเป็นมิกาโด 953 นะครับ ที่จอดรอซ่อมบำรุงนะครับ มี GK 4018 นะผมทำสับเปลี่ยนอยู่นะครับ มีรถจักรอัลสตอม 4419 นะครับผมจอดอยู่ข้างกับรถจักรไอน้ำแปซิฟิกนะครับ 850 นะครับผม แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีหัวจักร GEA นะผม 4548 กับ GK 4014 นะผม